ที่การแก้ไขกรณีไวรัสเสื่์งข้อมูลอยู่ใน USB หรือว่ากรณีไวรัสเสื่องไฟล์อย่างต่างเนะเาะเราจะเข้าที่ My Computer เนาะปกติเวลาถ้าไวรัสเสื่์งข้อมูลเนาะเวลาเราคลิกเข้า USB ปึ๊บสังเกตว่ามันจะบ่มีข้อมูลเหลืออยู่เลยเนาะแต่ถ้าเราคลิกเพิ่งคว่ำจํามัน เวลาคลิกบึงคมจำคืออยู่ใน USB ตัวนี้เนาะอาจจะใส่ยอยู่200ร้อยไเมกแต่ว่าเวลามาเปิดจะบูมีอย่าง,งนั้นเนาะฉันั้นวิธีการแก้ไขจะให้มันโซไฟล์เอกสารเราคืนก็คือเขาจะเข้าที่ v w เนาะตัวนี้เนาะ View หลังจากนั้นมาเข้าที่ Option คลิกตัวนี้เนาะ Option แล้วมาคลิกที่ Change Folder and Search o p t i o n คลิกเลยเนาะหลังจากนั้นจะเห็น Folder o p t i o n ออกมานนเนาะเราจะมาเข้าที่ View อยู่ใน,นนี้มันจะมีตัวที่ให้เราเลือกเนาะมันจะมีตัวที่หนึ่งคือ Don't Show Hidden ก็หมายก็คือมันจะบ่โซ์ไฟล์ที่เสื่องเนาะถ้าเราต้องการโซก็คือต้องมาคลิกที่ Show Hidden ไฟโฟนเดอร์คว่มหมายของตัวนี้ก็คือมันจะแสดงให้เห็นเอกสารที่เวลาเสียงอยู่ในของเฮานะเนาะเฮาคลิกใช่มัมเลยเนาะมันจะกลายเป็นติ๊กหลังจากนั้นให้เอาหมายติ๊กออกเนาะมันจะมีะตัวนี้เนะาะให้ผู้เท็คู่หมายคือ,อะจะเอาหมายติ๊กอย่นี่ออกเลยเนาะ,ะแล้วก็กด แยกไปเลยเนาะมันต้องการให้เราโฉบอล่เะนาะกดแยกไปเลยเนาะถ้าต้องการให้มันโซ่อีกคือเราจะมากดแอปพายเพื่อแสดงเอกาสารหรือว่าโฟลเดอร์ที่มันเสียไวนะ้เนะาะเวลา,ากดแอปพายปุ๊บมันจะเห็นโฉ่ข้อมูลเย็นอยู่ใน USB เขาขึ้นมานะหลังจากนั้นก็กดโอเค เวลาโอเคเนาะอ่าเดี๋ยวเขากกับออกไปกันเนาะวันนี้เขาทีไมค์คอมพิวเตอร์เข้าที่ USB ของเขาบ้างเนาะบอกมันจะมีความจำเนาะความจำตัวที่เขาใส่ไปแล้วจากนั้นเข้าที่ USB พอเข้าบึงข้อมูลเนาะมันจะอยู่ในตัวนี้เนาะ New Folder บอกจะเป็นข้อมูลของเขา ที่มีอยู่ในนี้เนาะวันนี้กรณีเขาต้องการโซ so, ให้มันเห็นแจ้งๆเนาะเพราะว่าตัวนี้หลังจากที่เวลาสเสื่อมมันจะมัวๆแบบนี้เนาะวิธีการโซ่ so, มันเข้มขึ้นเนาะตัวนี้คือทาสีมันมนเลยเนาะคลิกขวาแล้วเข้าทีตัวสุดท้ายเนาะเพื่อพื้นี่มันจะเห็นให้ว่าอยู่นี่เนาะมันจะมีลีดออนลีกับไฮเดนเาเอาหมายติ๊กอยู่ในไฮเดนออก กดโอเคแล้วก็กดโอเคอีกเท่นหนึ่งเนาะมันจะโซ่หมดเลยบอกสังเกตเห็นว่าเอกาสารเขาจะาหุ่งขึ้นมาเนาะเป็นไฟล์ปกติวันนี้เวลาวปิดแล้วมาเปิดคืนเบื่องบ้างเนี่ยข้อที่ usb มันจะอยู่ใน new folder มาข้อมูลเขาจะกลับคืนมาคือเก่า นาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีสำนเนียเนาะสำหรับวิธีการโซ so, อา่ากรณีเวลาเสื่องไฟเอกสารต่างๆเนาะ